โดนครับผมโดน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  โดนครับผมโดนโดนโดนโอ้ย ต้องปล่อยสาย safe แล้วทีนี้ โดนครับผมโดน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  โดนครับผมโดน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 โอ้ยวิ่งยาวเลย โดนครับผม
สวัสดีครับผมขอกราบสวัสดีพี่นานักตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาลอง หมายเดิมนะครับผมทุกคน หมายที่เปิดไว้นะผมช่วงนี้น้ำลดลงมาเยอะมากนะผมทุกคน มาลองกันดูนะครับผมว่าปลาจะเข้าอยู่หรือเปล่านะผมเมื่อกี้ผมก็ได้อ่อยไว้ หน้าดินบ้างแล้วนะผม ช่วงนี้ผมก็จะลองเปิดหน้าดินนะผมเพราะว่าช่วงนี้น้ำลดลงเยอะมากนะผมเริ่มที่จะมีหมายตกหน้าดินแล้วนะผม วันนี้ก็ผมมาลองอ่อยหน้าดินนะครับผมกับชิงหลิวนะครับผมใกล้ๆกันเลยนะตรงนั้นนะครับผม ใกล้ๆที่หมายเก่าของผมนะผมตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้อ่อยไว้เรียบร้อยแล้วนะผม แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาลองตกกันนะผมว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะผมวันนี้ก็มาลองตกตรงนี้นะครับผมว่าปลายังเข้าอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะผมว่าปลาจะเข้าอยู่หรือเปล่านะผมตรงนี้นะ ก็มาลองกันดูแล้วผมทุกคน อาหารที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมม้วนลายเหมือนเดิมนะผม นี่นะครับผม ม่วนหลายเหมือนเดิมครับผมทุกคน โอเคครับผมถ้าพร้อมก็ไปลุ้นกันเลยครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับไป มาครับผมทุกคนลุยกันครับผมว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ โดนครับผมโดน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  ปลาอะไรวะ โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย ปลาตอง คิดว่าจะเอาไหมทุกคน ปลาตอง นี่ไง แต่ก็ไซส์สวยนะ เก็บไว้นะผมเก็บไว้เป็นแต้มหมานะครับ ปลาตองปลาตอง เข้ามาได้ไง ปลาตองนี่นะผมทุกคน ก็ไซส์สวยอยู่นะผมเดี๋ยวเก็บไว้เป็นแต้มมานะครับผม มันมาครับมัน อ๋อคู่นั้นก็หาย อ้าวมัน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  เก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ก็หาย โดนครับผมโดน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 โอ้ยวิ่งยาวเลย วิ่งยาวเลย ไปไปไป โอ้ยไม่ยอมปลานิลครับปลานิล มาดีอืมเรียบร้อย เรียบร้อย มาครับผมมา มัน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  มาอีกแล้วครับผมปลานิลไซส์สวยมันๆครับผม
โดนครับผมโดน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  โอ้ โดนโดน อืม เรียบร้อย มาอีกตัวแล้วครับผมทุกคน ปลานิลปลานิล นี่นะครับผมปลานิลไซส์สวยมาอีกแล้ว ปลามัน มาครับมามัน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  โดนครับผมโดนโดนโดนโอ้ย ต้องปล่อยสาย save แล้วทีนี้ <laughs> ไม่ไหว ยังอยู่หรือเปล่า อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ มา เรียบร้อยดี มาอีกตัวแล้วครับผม นี่นะครับผมมาอีกแล้วปลานิลไซส์สวย
มาครับมามันมันมัน โอเคทุกคนเดี๋ยวมาลองดูอีกสักไม้นี้นะผมเดี๋ยวผมจะไปก่อไฟหุงข้าวนะผมแล้วก็เผาปลาสักหนึ่งตัวนะผมทุกคน เวลาตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะตอนนี้นะผม บ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะเดี๋ยวไปก่อไฟหุงข้าวดีกว่านะทุกคน เริ่มที่จะหิวข้าวแล้วนะครับ เยี่ยมครับผมแม่ลุ้น นี้อีกสักไม้หนึ่งนะครับผม โอเคครับผมไปก่อไฟหุงข้าวกันครับ หิวแล้วหิวแล้ว โอเคตอนนี้ผมจะมาก่อไฟตรงนี้นะผมทุกคน ก็อันนี้หมายใหม่ของผมนะแต่ยังมาแต่ยัง ไม่ได้ลงเบ็ดนะผมพรุ่งนี้ค่อยมา ลองกันนะผมว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาก่อไฟตรงนี้นะผม เพราะว่าตรงที่ผมอยู่นะครับมันชันเกินไปนะผมไม่มีที่ก่อไฟนะผมไม่มีที่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาก่อตรงนี้นะ ตรงนี้นะผมทุกคนไป นี่นะผมปลาเผาของผม เผาทาเกลือ โอเคผมตอนนี้ปลาผมสุกแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้ก็เละตุ้มเปะไปหมดแล้วน่าจะสุกแล้วนะครับผม โอเคผมมาเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับ โอเคผมมากินข้าวกันทุกคน หิวข้าวแล้วนะผมปลาก็สุกแล้วข้าวก็สุกแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้นะตอนนี้คือผมถอดเสื้อเลยครับทุกคนอากาศร้อนมากนะผม ในอ่างนี้นะครับ ร้อนจริงๆนะผมร้อนสุดๆเลยนะครับผม โอเคผมมาเดี๋ยวกินข้าวกันสักหน่อยนะครับผม มาทุกคน เดี๋ยวนะอย่างแรกก็ต้องใส่เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ หาอะไรมา โอ้ยร้อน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  เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมไป ลุยกันต่อครับผม ปลาก็เงียบแล้ว โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันดีกว่านะผมทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ ปลาไม่ค่อยจะเข้าเลยผมช่วงเย็นๆนะผม เงียบเลยครับผมมีแต่ปลาเล็กตอดนะครับ อ่ะเก็บข้าวเก็บของ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคน ก็ขอ กราบสวัสดีพี่น้านักตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยนะผมขอกราบสวัสดีในยามเย็นด้วยนะผมช่วงนี้อากาศ ไม่ค่อยจะดีนะผมทุกคนเป็นหมอกเป็นควันเยอะมากนะครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมทุกคน วันนี้ก็พอได้ตัวนะผมมาวันนี้นะ แต่ว่าจะให้กินเด็ดเหมือนครั้งก่อนก็มัน ไม่เหมือนนะผมทุกคนกินห่างมากนะผม มาช่วงเย็นๆช่วงบ่ายนี้ก็ไม่ได้ตัวสักเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ประมาณสัก สี่ห้าตัวนะผมทุกคนประมาณนั้นนะครับวันนี้นะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะผม ว่าได้กี่ตัวครับ ไอ้พอทอดอยู่นะครับผมฮะ นี่นะครับผมทุกคนปลานิล <laughs> ปลานิลสองตัวสามตัวนะผมเผาเผาไว้ตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ปลาปลาอะไรนะเขาเรียกว่าปลาปลาตองใช่ไหม ได้มาตัวหนึ่งนะผมก็ไซส์สวยนะเก็บไว้เป็น แต้มหมานนะครับตัวแรก ก็จะเอากลับบ้านนะครับผมทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะผมวันนี้นะ มาไม่แห้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน หมายนี้นะครับ หมายนี้ก็ คงจะไม่ได้ตกแล้วนะผม เพราะว่าผมเปิดหมายใหม่ไปตรงนั้นนะครับ เปิดหมายหมายใหม่ไปตรงนั้นนะผมตรงที่เกาะเล็กๆนะ แล้วก็ผมก็จะเปิดหน้าดินด้วยนะผมทุกคนช่วงนี้นะครับเพราะว่าน้ำลดลงมาเยอะมากแล้วก็มัน มีพื้นที่ตกแล้วนะผมหน้าดินนะครับผม ก็ได้เปิดไว้นะครับแล้วก็ออยไว้แล้วนะครับผมตอนนี้นะแต่พรุ่งนี้เรามา ลองกันครับผมว่าปลาจะเข้าไหมนะครับ โอเคผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้านักตกนักตกปลาทุกท่านทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ